ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Happy Dummy นะทุกคนเป็นเกมมาใหม่นะทุกคน ตัวนี้นะครับ เมื่อเพื่อนกดใต้ล่างคลิปนะครับ เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดฟรีเลยนะครับ ใต้ล่างคลิปมีลิงก์ให้ดาวน์โหลดฟรีเลยนะครับ เมื่อเพื่อนทำการสมัคร หรือล็อกอินด้วย Facebook เรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะเจอแบบนี้นะครับ ให้เรานะครับทำการกดเชิญตรงนี้นะทุกคนให้เรากดเชิญตรงนี้นะครับ ให้เรากดที่ตรงนี้ตรงผูกนะ ทุกคนมันก็จะเจอตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ใส่รหัสตามนี้เลยนะทุกคนใส่รหัสตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะทุกคน GQED282 นะทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับทำการตกลงนะครับ แล้วให้กดไปที่แรกตรงนี้นะทุกคนกดไปที่แรกตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เรานะครับทำการกดที่แรกตรงนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะเจอตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะมี 3 ระบบคือ เติมเงินมือถือนะครับ แลกบัตร ATM หรือบัตร อันนี้นะทุกคนเป็นบัตรทรูนะทุกคนแลกของรางวัลจริงนะทุกคนตัวนี้นะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวแรกก่อนนะครับ เติมเงินมือถือนะครับ ตัวนี้นะครับให้เรานะครับทำการใส่เบอร์โทรของเรานะครับ2ครั้งเข้าไปนะทุกคน2ครั้งเข้าไปนะครับ ตัวนี้ แล้วกดถัดไปนะทุกคน แล้วกดถัดไปนะครับ มันก็จะเจอตรงนี้นะทุกคน มันก็จะเจอตรงนี้นะครับ เลือก ให้เพื่อเติมเงินนะตัวนี้จำนวน วันเพิ่มนะ ตัวนี้คือ สมมุติว่านะทุกคนสมมุติว่ามันหมดตรงนี้นะให้เรานะครับรอจนถึง 11 โมงนะครับ มันก็จะรีเซ็ตใหม่นะทุกคนมันก็จะรีเซ็ตใหม่จำนวนจำกัดนะทุกคนตัวนี้จำนวนจำกัดนะครับ ทุกคนขั้นต่ำคือ 3,000 coin นะทุกคน 3,000 coin นะครับหรือ 3,000 เหรียญนะทุกคน ตัวนี้จะมี AIS DTAC 2 นะทุกคน โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวต่อมาคือแลกบัตร TM นะตัวนี้ครับจะรีเซ็ตทุก 11 โมงนะทุกคนจะรีเซ็ตทุก 11 โมงนะทุกคน ตัวนี้ผมมีเหรียญคะแนนอยู่ 11,500นะทุกคนผมก็จะสะสมแลกตัวนี้นะทุกคน ตัวนี้นะครับบัตรทรูนะครับ150 บาทนะทุกคนจะ ใช้นะทุกคนจะใช้เหรียญคือ 15,000นะครับสูงสุดคือ 100,000นะทุกคนจะแลก 1,000 บัตรทรูนะทุกคน และตัวต่อมานะครับ ตัวสุดท้ายก็คือการแลก ตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแลกบัตร TM นะตรงนี้นะครับ ค่าโทรนะครับ300 บาทนะทุกคน ตัวนี้สูงสุดคือ4,200,000นะครับ ก็คือ iPhone 12 Pro นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะมาสอนนะวิธีการหาเหรียญนะทุกคนวิธีการหาเหรียญนะครับสำหรับ คนที่ จะนำไปแลกนะทุกคน โอเคนะครับ เมื่อเพื่อนเข้ามาในหน้านี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรานะครับทำการกดนะตรงนี้นะทุกคน การแข่งขันตรงนี้นะทุกคนการแข่งขันตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นการชิงรางวัลนะทุกคนการแข่งขันนะตัวนี้ก็เพื่อนๆสามารถใช้เพชรนะหรือใช้เงินนะทุกคน ในการเล่นได้นะทุกคนโอเคนะตัวนี้วิธีการหาเหรียญนะทุกคนก็จะเป็น11ตัวนี้นะทุกคน11จะใช้20เพชรนะทุกคนในการเล่น1ครั้งนะทุกคนเราต้องชนะเท่านั้นเราถึงจะได้200เหรียญนะตรงนี้นะทุกคน โอเคนะครับเกมนี้นะครับก็มีอยู่ประมาณ 3-4 เกมนะครับก็คือดัมมี่นะครับทุกคนดัมมี่โป๊กเกอร์นะทุกคน แล้วก็น้ำเต้าปูปลานะทุกคนสำหรับคนที่อยากเล่นนะครับใต้ล่างคลิปมีลิงก์ให้ดาวน์โหลดฟรีเลยนะครับสำหรับคนที่สนใจนะทุกคนโอเคนะครับวิธีการนะทุกคนวิธีการหาเพชรก็คือให้เรานะทำการกดที่เพชรฟรีตรงนี้นะทุกคนให้เรานะครับแชร์ เพื่อนรับ30ทุกวันนะครับคือให้เราแชร์ไปหน้าเฟซของเรานะครับเราก็จะได้รับ30เพชรนะทุกคน โอเคนะครับคลิปนี้ก็มาแนะนำสำหรับคนที่สนใจนะครับใต้ล่างคลิป ก็มีลิงก์ให้ดาวน์โหลดฟรีเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับหรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยนะครับ